สวัสดีนักเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STEM and Stay นะคะ STEM ก็คือเป็นการทดลองของเรานะคะ ส่วน Stay มาจาก Stay at Home คือเราจะทดลองอยู่ที่บ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คอุปกรณ์กันก่อนนะคะ คิดว่าทุกคนได้รับอุปกรณ์กันแล้วนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกแปลกตาที่สุดนั่นก็คือตัวแผ่นพับซึ่งของครูโมไม่ได้พับนะคะ เป็นตัวแผ่นพับนะคะ หัวข้อที่เราจะทำการ STEM กันวันนี้นะคะ ก็คือการเดินทางของน้องเพรา เราจะปลูกต้นกระเพรากันนะคะอ่ะอย่างที่สองนะคะ หนูก็จะเห็นถุงดินนะคะ มีถุงเล็กกับถุงใหญ่นะคะ ถุงเล็กเนี่ยคือดินอย่างเดียว ถุงใหญ่คือดินผสมปุ๋ยที่ครูโมผสมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เด็กๆจะได้ตัวนี้สองถุงนะคะ มันคือแกลบนะสองถุงนะคะ แล้วก็มีถุงเมล็ดพันธุ์กระเพรานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกาบมะพร้าวสับนะกับแก้วอีกทั้งหมดสามใบนะคะนะคะ แล้วก็จะมีกระถางสีดำๆถูกต้องไหมคะ จะได้ไปคนละหนึ่งใบ ซึ่งมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนงู แต่ว่าหน้าตามันจะคล้ายกันนะคะ โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดเราจะใช้แค่แก้วกับกระถาง อ่ะโอเค นักเรียนคะ ตอนนี้ครูโมเคลียร์ของบนโต๊ะเรียบร้อยแล้วบนโต๊ะครูโมก็จะเหลือเป็นแก้วนะคะ กับกระถางยักษ์ ซึ่งของเด็กๆมันจะเล็กกว่าของครูโมนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆคะ เริ่มแรกเนี่ย เดี๋ยวเรามานะ สังเกตลักษณะภายนอกก่อนนะคะ ว่าแก้วกับกระถางครูโมทำไมต้องให้มาเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ บอกเลยว่าน้องเพราของเราค่ะ จะมีต้นหนึ่งที่ปลูกในแก้ว อีกต้นหนึ่งปลูกในกระถาง แต่เราจะมาศึกษาคุณสมบัติกันก่อนว่าทำไมครูโมต้องให้ปลูกถึงสองที่นะคะน่ะดูรูปร่างภายนอกของกระถางสิคะ ดูแล้วเห็นอะไร อ่า เด็กๆ ดูค่ะ ดูของเด็กๆมันจะไม่ใหญ่เหมือนครูโมนะคะ ดูไปอ่ะสิ่งแรกที่จะเห็นได้เลยนะคะ ก็คือสีดำถูกไหมคะ กระถางอันนี้มีสีดำสนิทเลยค่ะ นะ เราสามารถมองเห็นทะลุเข้าไปข้างในได้ไหม ไม่ได้นะคะ อย่างที่สอง รูปร่างรูปทรงเขาเป็นยังไงนะ อ่า เด็กๆ สังเกตนะคะ กระถางของตัวเองนะคะ แล้วก็ชะโงกไปดูข้างในสิ นี่ เห็นอะไรนะคะ อ่ะ นะ จากนั้นมาเรามาสังเกตแก้วบ้างค่ะ ว่าแก้วเนี่ย เอ๊ะ สีเขายังไง รูปร่างเขาเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เขาเป็นยังไงนะ แล้วเดี๋ยวครูโมจะมีใบงานให้เด็กๆลองเช็คเขียนความแตกต่างให้ครูโมมาสักอย่างละสามข้อนะคะ ถัดมาเด็กๆคะ คิดว่าเจ้าตัวกระถางกับแก้วค่ะ เขาทำมาจากอะไรนะนะคะ ครูจะบอกว่าทั้งสองอย่างเนี้ยเขาทำมาจากวัสดุที่แบบเดียวกันเลยค่ะ คล้ายๆกันนะคะ มันคืออะไรนะ เด็กๆก็ลองสังเกตดูนะคะ ที่สำคัญเลยคือนะ รูปร่างค่ะ รูปร่างของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนรูปทรงเลขาคณิตนะคะ ซึ่งเด็กๆคิดนะ เด็กๆคิดว่าเจ้ารูปทรงเลขาคณิตเนี้ยมันคือรูปทรงอะไรนะคะ ใครยังจำไม่ได้ว่ารูปทรงเลขาคณิตมีอะไรบ้างเด็กๆสามารถ search เข้าอินเทอร์เน็ตนะคะ พิมพ์ว่าทรงเลขาคณิต เดี๋ยวเขาก็จะมีขึ้นมาให้เด็กๆเยอะแยะเลย แล้วก็ไปเช็คซิว่ากระถางของเราเนี่ยค่ะ หรือแก้วของเราเนี่ยมันมีรูปทรงคล้ายรูปเลขาคณิตใด จากนั้น ข้อสำคัญเลยค่ะเด็กๆครูโมบอกว่าเดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้ใส่กระถางกับใส่แก้วถูกไหมคะ ประเด็นก็คือสังเกตเห็นความต่างตรงนี้ไหมที่ไม่ใช่เรื่องขนาด เห็นต้องตูดเขาไหมคะเกิดอะไรขึ้น กระถางเขามีรูถูกไหมคะแต่แก้วของเราไม่มีรูเลยนะคะ เด็กๆลองคิดวิธีเจาะรูแก้วตรงนี้ให้มีรูเหมือนกระถางนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เจาะรูแล้วเราปลูกต้นไม้ลงไปเวลารดน้ำน้ำก็จะขังอยู่ที่ก้นแก้วต้นไม้เขาจะเน่าตายเราก็ต้องเจาะรูที่ก้นแก้วนะคะเราลองนึกวิธีสิว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะใช้เจาะรูก้นแก้วได้ขอสักสองวิธีนะคะแล้วเด็กๆก็เลือกมาหนึ่งวิธีที่เด็กๆสามารถทำได้จริงจากนั้นถ่ายรูปแก้วที่โดนเจาะรูแล้วมาให้ครูโมดูด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะอย่าเพิ่งปิดนะคะครูโมจะให้เด็กเตรียมการสำหรับการปลูกต้นกระเพราของเราในวันพรุ่งนี้นะคะก่อนอื่นค่ะเด็กๆเรามีแก้วสามใบใช่ไหมนะคะใบที่หนึ่งเนี่ยครูโมให้ไปเจาะก้นถูกไหมคะอ่าเราก็จะเหลือแก้วอีกสองใบนะคะ หนึ่งใบค่ะให้เด็กนำน้ำมาใส่ไม่ต้องเจาะก้นนะไม่งั้นใส่น้ำก็จะรั่วนะคะเราเจาะก้นแค่หนึ่งใบพอนะคะเมล็ดพันธุ์ที่หนูได้ค่ะเราจะแช่น้ำนะคะเอาไว้หนึ่งวันนะคะก็ให้ให้เด็กๆเนี่ยแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งก็ได้หรือใครจะปลูกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะแต่ครูโมใช้จริงสองต้นอย่างครูโมครูโมใช้ครึ่งเดียวนะคะที่เหลือเอาไว้เผื่อปลูกแต่ว่าหนูบอกว่าครูโมคะก็ครูโมใช้แค่สองต้นหนูหนูแช่แค่สองต้นได้ไหมคะไม่ได้นะคะเรา ใช้จำนวนเยอะหน่อยเพื่อเผื่อเลือกนะคะเผื่อในอนาคตเนี่ยหนูปลูกแล้วสักพักต้นที่หนูมาทดลองดันลืมรดน้ำตายอย่างเงี้ยหนูจะได้มีต้นสำรองเอามาเปลี่ยนดูได้นะคะเมล็ดกะเพราของเรานะคะจะลอยน้ำนะคะโดยทั่วไปแล้วค่ะเวลาทดสอบคุณภาพเมล็ดเนี่ยเราจะเอามาแช่น้ำนะคะแล้วดูว่าเมล็ดไหนที่จมน้ำนั้นคือเมล็ดที่ไม่ฝ่อนะคะคือเขาจะมีน้ำหนักแต่ว่าเมล็ดกะเพราของเราค่ะเขาเบาแล้วก็เล็กมากนะคะอันนี้วิธีการลอยน้ำก็จะยังไม่สามารถแยกได้นะคะแต่ว่าเราก็ใช้ทั้งหมดเลย